ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Minerva Spiritual นะคะ สมดุลพลังงานในตนเอง ในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานก็จะมีระลอกคลื่นที่ปั่นป่วนบ้างนะคะ แล้วแต่ร่างกายใครจะรับในจุดไหนได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับอยู่ใน center ตรงไหนของประเทศไทยนะคะ พลังงานตรงไหนหนักตรงไหนเบาแล้วแต่ที่เนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลานะคะที่ ทุกอย่างเนี่ยมันล้วน ขุดขึ้นมาจากภายในนะคะ ดังนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเรากลายเป็นตัวอ่อนนะคะ ของน้องหนอนน้อย หนอนน้อยที่เข้าไปอยู่ในดักแด้ แล้วกำลังจะฟักตัวนะคะ แล้วช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราค่อนข้างจะ slow life เนื่องจากเก็บประสบการณ์จากช่วงเวลาของปีก่อนๆนะคะ ในการฟักตัวจำศีลนะคะ เตรียมตัวสำหรับการสยายปีกใหม่นะคะ เป็นตัวตนใหม่ เป็นผีเสื้อที่บินได้นะคะ ไม่ต้องคลานกริบๆแล้ว แต่ว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ เราจะพบกับการกระตุ้นจำนวนมากมายทั้งที่ไม่ได้เจอเรื่องราวชีวิตอะไรหนักหนาแบบเมื่อก่อน แต่มันจะเป็นการกระตุ้นขึ้นมาจากข้างในอะค่ะ ดังนั้นแรงกระเพื่อมไหวตรงนี้เนี่ย มันจะมีหลายๆอย่างนะคะ ที่เรารู้สึก แปลกๆ อาจจะมีความโกรธ ความไม่ชอบใจ เรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ซ้ำๆซากๆที่เหมือนเยียวยาไปแล้วแต่ผุดขึ้นมาอีก หรือบางทียังไม่เคยเจอเลย แบบโอ้มาจากไหนเนาะเรื่องนี้ เหมือนจะลืมไปแล้วนานมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีอารมณ์สภาวะต่างๆอะค่ะที่ขึ้นมาจากการกระตุ้นของพลังงานที่ลงมา แล้วว่าก็หลายคนนะคะจะรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่าปลดเรื่องของการแบบ รับพลังงานแล้ว แต่บางคนก็จะไม่ได้รับรู้ถึงพลังงานที่หนักมาก แต่ก็แค่จะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมากวนนะคะ ให้ร่างกายรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ใครที่แบบสามารถจะ ใช้วิถีทางไหนก็ได้ค่ะ ทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายที่สุดนะ ไปสปาก็ได้ <laughs> ถ้าไม่ชอบนวดก็ฟังเพลงนะคะ หรือไม่ก็อยู่กับสมาธินะ การสวดมนต์ภาวนา การร้องเพลงก็ได้ อะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสภาวะที่สงบผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายแล้วก็ทำให้คุณดำรงอยู่กับ อารมณ์เหล่านั้นนะคะได้ โดยที่คุณไม่วิ่งหนีมัน ไม่ต้องไปปฏิเสธสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราอะค่ะ เราแค่ต้องมองให้เห็น มันเป็นโอกาสนะคะ โอกาสที่เราจะได้เห็นว่า โอ้ สันดานดิบที่อยู่ข้างในฉันคืออะไรกันหนอ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวคุณเลยก็เถอะนะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ เราไม่ได้เป็นคนที่จะรู้สึกโกรธง่ายๆ แต่บางทีมันเป็นของเก่าที่ไม่รู้ชาติไหนแล้วผุดขึ้นมาปึ้ง แล้วเราก็รู้สึก เออ โกรธอะไรวะ แต่ว่าให้เข้าใจอะค่ะว่ามันเป็นแค่ห้วงอารมณ์ที่ มันมีอยู่ในการเรียนรู้ชีวิตของตัวเรา แล้วสังขารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลิงก์กับจิตใต้สำนึกที่สะสมอดีตทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่แค่ในชาติภพหรือว่าตัวตนนี้ แต่มันเป็นอดีตทั้งหมดที่เราจำได้จากการเรียนรู้ประสบการณ์ การเรียนรู้ประสบการณ์ การสัมผัส การจดจำนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยให้อยู่กับมันอย่าง เป็นมิตรเนาะ เข้าใจว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะที่เดี๋ยวแบบเด้งขึ้นมาให้เห็นแล้วเขาก็จะหายไป แต่ถ้าเราไปวิ่งหนีหรือไปพยายามที่จะปัดป้องหรือเข้าไปจับสภาวะแล้วปรุงแต่ง ความรู้สึกพวกนั้นกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต มันจะทำให้เราช้านะคะ ในการที่จะ กรวดน้ำคว่ำขัน <laughs> ใช่ไหมกรวดน้ำคว่ำขันให้เขาแบบไปจากเราแล้ว เหมือนกับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงสภาวะเป็นตัวตนใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราจะปลดปล่อยเขาได้ค่ะ ก็คือการยุติเรื่องเล่าในหัวแบบเดิมๆ ที่เราเคยใช้ ในชีวิตก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่โลกสอนมาว่าเรื่องนี้มันต้องยุติธรรมอย่างนั้นความคิดมันต้องอย่างนี้ คุณเพียงแค่มองดูมันนะคะ แล้วเข้าใจว่าอ๋อนี่คือบทเรียนชีวิตที่เราเรียนมานะ นี่คือการเรียนรู้และการปรุงแต่งที่เราเคยเป็นนะ แล้วพอคุณเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องวิ่งหนี ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องแบบเกลียดตัวเอง หรือว่าเกลียดความคิดของตัวเอง หรือเกลียดสังคม หรือเกลียดผู้คนที่ทำกับคุณ มันแค่เรื่องเล่าอะค่ะ แค่เรื่องที่ผ่านไปแล้ว เข้ามาให้เราเรียนรู้แล้วจบแล้วก็จบ พอเราไม่ไปจับไปเล่นกับขี้โคลนตรงนั้นนะคะ มันก็ไม่เปื้อน ความสงบในใจมันก็จะกลับคืนสู่ตัวเรา แต่ว่าก็ต้องแตะเบรกเป็นสักนิดนึงนะ <laughs> ต้องแตะเบรกให้ได้ในช่วงแรกๆที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมอะค่ะ ไม่เอาไปคิดแบบเดิม ไม่เอาไปเล่นแบบเดิม ไม่เอาไปเกลือกกลั้วแบบเดิม แล้วเข้าใจว่าโคลนตมตรงนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ดอกบัวงอกงามได้ มันเป็นสิ่งที่เอาไปปลูกต้นไม้ไปสร้างบ้านได้ มันเป็นประโยชน์นะ เพียงแต่ถ้าเรามัวแต่เล่นอยู่กับมันอย่างนั้นน่ะ เราจะไม่ได้เอาบทเรียนชีวิตที่เราเรียนรู้จากชีวิตเนี้ยไปใช้ประโยชน์ให้กับผู้คนหรือว่าชีวิตเราในอนาคตเลย เพราะงั้นถ้าเราอะค่ะ หยุด ที่จะเข้าไปเล่นกับมันแบบเดิม แล้วถามว่าเราเรียนสิ่งไหนมาบ้างนะ ลองนั่งดูมันอย่างที่มันเป็นอะแล้วก็เข้าใจว่าเอ้ย อันเนี้ยเนี่ยก็ผ่านมาได้นะ โอ้โคตรเก่งเลย <laughs> ก็มีความสุขภูมิใจกับตัวเอง เราล้วนต้องมองให้เห็นตนเองก่อนนะคะ เราจึงจะเลือกเส้นทางใหม่ได้ ถ้าเรามัวแต่วิ่งหนีหรือมัวแต่เอาไปคิดกับ เรื่องราว toxic ต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เราจะไม่เห็นนะคะว่าเราเรียนอะไร เราจบบทเรียนอะไรบ้าง เผลอๆจะไม่จบเอานะคะ ดังนั้น Lightworker ช่วงนี้ค่ะ เขาให้เราอยู่กับสภาวะของตัวเองที่มันอ่อนอัวพอสมควรนะ มันไม่ได้สบาย แล้วก็เป็นพลังงานที่ เหมือนจะรื้อถอนวิบากกรรมเก่าอะค่ะรื้อถอน รากเหง้าศักราชการคิดการปรุงแต่งนิสัยส่วนลึกข้างในตัวตนนะคะ ขึ้นมาให้เฝ้าดูเพื่อที่จะทบทวนแล้วก็ตกผลึกกับมันว่าอันนี้มันมี สิ่งที่เราเรียนมาเยอะแยะเลย แล้วเราเอาไปใช้อะไรในอนาคตได้บ้าง หรือบางอย่างที่มันเรียนมาแล้วมัน เก็บไว้แล้วมันไม่ได้อะไรนะ สภาวะมันดูไม่ปลอดโปร่ง เราก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยมันไปอะค่ะ แล้วก็เข้าใจว่าโอเคมันผ่านไปแล้วนะ ดังนั้นช่วงเวลานี้สมดุลพลังงานในตัวเองนะคะ ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมันผสานรวมกันเนาะ ดังนั้นพลังงานนะคะ ที่เขาแบบล็อกตัวเราไว้เพื่อให้เข้ากับ การชำระล้างเนี่ย มัน อาจจะดูเหมือนมันโหดทรมานทรกรรมกับบทเรียนของหลายๆคน รวมทั้งตัวมีเองด้วย แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่เล่นกับมัน ถ้าเรารู้ว่าโคลนตมมันมีประโยชน์ แต่ไม่ใช่การเอามาทาตัวเรา เพื่อที่จะเกลือกกลั้วไปเรื่อยๆแน่ๆ เราจะรู้ว่าค่ะว่าแค่เฝ้าดูมันเฉยๆอะ เราก็จะเห็นว่าเราเอามันไปใช้ทำอะไรได้บ้าง บทเรียนชีวิตที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันมี ความหมายนะคะ เราไม่ได้มาเพื่อที่จะเล่นขี้โคลนกันแบบฟรีๆนะ เรามาเพื่อที่จะเรียนรู้มันเพื่อใช้ประโยชน์จากมัน ดังนั้นทุกอย่างถ้าหากเราจะใช้ได้ค่ะ เราต้องเข้าใจมันก่อน เราต้องยอมรับที่จะมองดูมันก่อน เราต้องผสานรวมกับการเรียนรู้และบูรณาการมันให้ได้ก่อน ทุกอย่างอะค่ะ เมื่อเราไม่ เอาความคิดแบบมนุษย์เดิมๆที่เราเคยใช้ในการปรุงแต่งไปเล่นกับมันแล้วอะเราจะขุดมันขึ้นมาเป็นพลังให้กับผู้คน ให้กับคนที่เจอบทเรียนเดียวกันกับเราในอดีต คนที่กำลังก้าวผ่านมันในช่วงเวลานี้ และคนที่กำลังจะเป็นแสงสว่างในอนาคตได้ ดังนั้นจงเห็นคุณค่าและคุณประโยชน์ในการเรียนรู้ชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะ และพลังงานมันอาจจะขุดๆอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้อะค่ะว่า เราเรียนที่จะเป็นมันมาก่อน แล้วในวันหนึ่งที่เราจะไม่เป็นสิ่งเหล่านั้น การตอบโต้ปรุงแต่ง การเสียเวลากับสภาวะจิตที่ดิ่งลงเหว เราก็ต้องฝึกใหม่อะค่ะ เพื่อที่จะเลือกสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แต่ในเมื่อก่อนเนี่ย มันอาจจะเลือกไม่ได้ เพราะว่าพลังงานเราอะยังก้าวไม่พ้นขีดจำกัด ตัวตนเก่า แต่ในวันนี้ถ้าเราเห็นมันแล้วอะค่ะ เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวตนใหม่ที่เราเลือกนะ เราแค่ยอมรับที่จะ ฝึกตัวเองใหม่ ในการเปลี่ยน วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เปลี่ยนพลังงานที่เข้ามาลื้อถอนเราในวิบากกรรมเหล่านี้ ให้เป็นการค้นพบศักยภาพจากโปรแกรมเก่าไปสู่การก้าวพ้นโปรแกรม ก้าวพ้นตัวตนที่เราเคยเรียนรู้มา แล้วทั้งหมดนี้ค่ะ มันจะเป็นประโยชน์กับภารกิจของคุณ เป็นสิ่งที่คุณถึงบางอ้อในที่สุดว่า โอ้ ฉันต้องเรียนอันนี้มาเพื่อสิ่งนี้นะ ฉันผ่านอันนี้มาเนี่ย ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ในอนาคตนะ แล้วก็มันเหมือนกับจะมีการเลือกด้วยนะคะ ว่าคุณอยากจะใช้สิ่งที่คุณเรียนมาเนี่ยทำอะไร คุณอยากจะใช้มันไปในการเยียวยาก็ทำได้ คุณอยากจะใช้มันไปในการแบบ สร้าง ความทรงพลังให้กับผู้คนก็ทำได้ แต่ต้องผ่านไปก่อนนะ <laughs> ผ่านบทเรียนตัวเองให้ได้ก่อน มันจึงจะทำสิ่งเหล่านั้นได้อะค่ะ ดังนั้นถ้าเรายังอยู่กับการตอบโต้หรือการวิ่งหนี หรือความรู้สึกที่ยังงงๆกับสภาวะ ช่วงนี้ขอแค่กลับมาสมดุลก่อนนะคะ ดูแลรักตัวเองให้มากๆบอกรักร่างกายก็ได้นะ บางคนปฏิบัติทำได้อะค่ะ ทำอะไรที่เราแบบคุ้นชินแล้วเรารู้สึกสบายใจอะค่ะ อย่าไปยึดว่ามันคือพิธีกรรมหรืออะไร เราแค่รู้สึกว่าโอเค อันนี้ฉันถนัด แล้วมันทำให้ฉันสงบได้ไว จะร้องเพลงก็ได้ จะสวดมนต์ก็ได้ จะนั่งสมาธิก็ได้ แต่ขอให้ทำแล้วตอนท้ายเนี่ย ให้คุณส่งความรักที่ได้จากความสงบสันติอะค่ะ ให้กับโลก ในคลิปก่อนๆนะคะ เราจะมีบทภาวนาเนาะ แล้วก็คลิปของ TikTok อะค่ะ มีจะทำ ASMR เอาไว้ให้ทุกคนได้มีโอกาสส่งความรักอะค่ะ ยิ่งส่งเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับเท่านั้นเนาะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ปรับพลังงานกันช่วงนี้เยอะๆค่ะ